สำหรับข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของการใช้สมการบัญชีมาหาคำตอบนะครับ มาดูโจทย์กันนะครับเขาบอกว่ากิจการแห่งนี้นะครับมีหนี้สินเพิ่มขึ้น 200,000 มีทุนลดลง 10,000 มีผลกระทบต่อสินทรัพย์อย่างไร คือตรงนี้มันคือสมการนะครับ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงนะครับจากข้อมูลเดิมและอยู่ๆมันมาบอกว่ามีหนี้สินเพิ่มขึ้น 200,000 มีทุนลดลง 10,000 เขาถามว่ามีผลกระทบต่อสินทรัพย์อย่างไร ซึ่งมันจะต้องมีผลกระทบต่อสินทรัพย์อยู่แล้วครับเพราะว่า เมื่อหนี้สินกับทุนมันเปลี่ยนแปลงไปสมการบัญชีอีกตัวหนึ่งก็คือสินทรัพย์ย่อมได้รับผลกระทบนะครับดังนั้นวิธีการหาคำตอบสำหรับโจทย์ข้อนี้ผมจะเขียนสมการบัญชีขึ้นมาก่อนคือตั้งตัวเลขเอาไว้เป็นตัวหลักก่อนนะครับแล้วค่อยเอาตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงนั้นมากระทบนะครับเช่น สมการ บัญชี นะครับซึ่งเราก็ทราบมันอยู่แล้วนะครับสมการบัญชีเนี่ยก็คือ สินทรัพย์ เท่ากับหนี้สิน บวกกับทุนนะครับผมจะสมมติตัวเลขขึ้นมาก่อนเป็นตัวหลักแล้วกันนะครับซึ่งจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ขอให้มันเป็นสมการที่ถูกต้องก่อนนะครับเช่นผมสมมุติว่าสินทรัพย์นั้นมีเท่ากับ 100,000 บาท และสมมติว่ามีหนี้สินเท่ากับ 20,000 บาท ดังนั้นทุนสำหรับสมการตรงนี้ก็คือ 80,000 บาท อันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งต้นเอาไว้ก่อน คราวนี้ผมจะใช้ปากกาสีแดงนะครับสำหรับการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามข้อมูลที่จดให้มาเขาบอกว่ามีหนี้สินเพิ่มขึ้น 200,000 โอเคหนี้สินที่เพิ่มขึ้น 200,000 เช่น จาก 20,000 เพิ่มขึ้น 200,000 ก็กลายเป็น 220,000 ตรงนี้กลายเป็น 220,000 สมการบัญชีบอกว่าบวกกับทุนนะครับและในโจทย์บอกมาว่า ทุนลดลง 10,000 จากทุนเนี่ยที่มีอยู่ 80,000 นะครับมันลดลง 10,000 มันก็ต้องเหลือ 70,000 และตัวเลขฝั่งนี้นะครับก็กระทบออกมาได้เลยนะครับว่ามันรวมกันแล้วมันเป็นสินทรัพย์เท่ากับเท่าไหร่รวมกันก็คือ 290,000 ครับ แล้วเราก็ดูเลยครับว่าเขาถามว่าสินทรัพย์มันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ จากสินทรัพย์เดิม 100,000 เปลี่ยนมาเป็น 290,000 เราจะเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรครับมันเปลี่ยนแปลงโดยมีการเพิ่มขึ้นนั่นเอง เพิ่มขึ้นเท่ากับ 190,000 บาทครับ จากข้อมูลที่เขาให้มานะครับมันเปลี่ยนแปลงทำให้มีสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 190,000 บาท ดังนั้นเราไปดูในโจทย์กันนะครับมีคำตอบไหมนะครับสำหรับเพิ่มขึ้น 190,000 บาทก็จะมีคำตอบเลยครับข้อกอไก่ครับสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 190,000 บาท